ปลาวาฬซึ่งเป็นผู้บริหารของศรีพันวาเนี่ยเขาก็ออกมาแสดงความเห็นทางการเมืองอย่างร้อนแรง
อืม อยู่ตรงข้ามกับพวกคณะราษฎรอะไรนี่แหละปลดแอกปลดเอิกนี่นะ
อย่างชัดเจนอย่างชัดเจนแล้วก็หลังจากนั้นก็มีคนเข้าไปโจมตีเขาไปแบนศรีพันวาบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะคะแต่มีอยู่รายหนึ่งเนี่ยหนักกว่านั้น
อืม ครับ
คือคนนี้เป็นยูทูบเบอร์แล้วก็มีคน
อืม
subscribe เยอะด้วยนะคะประมาณเกือบ 35,000 คนเนี่ยไปรีวิวแล้วก็บอกว่าศรีพันวาเนี่ยแย่อย่างนั้นอย่างนี้อุ้ยผมเข้าไปนี่ผมแบบไม่ประทับใจเลยเจ้าหน้าที่ไม่ดูแลอะไรใดๆทั้งสิ้น
อืม โอ้ รีสอร์ทคืนเป็นหมื่นๆเนี่ยนะ
อุ้ยคือหลายหมื่นคือเป็นแสนคนที่เคยไปพักก็บอกว่าจริงเหรอเคยไปพักจริงเหรอเพราะว่าฉันเคยไปพักเนี่ย
โอ้
คนอื่นก็บอกว่าไม่ใช่
อ๋อนี่ผม แม่ <laughs> นอนสิก็
เพราะว่า ไม่มีปัญญาคนที่เคยไปพักก็บอกว่า ไม่นะรีสอร์ทระดับโลกขนาดศรีพันวาคืนนึงเป็นแสนเนี่ย
เออ
เขาไม่ทำอะไรแบบนั้นแน่นอน
คุณนันทิยาช่วง เราเที่ยวด้วยกันเนี่ยนะแล้วช่วงโควิดน่ะ
อืม อืม
แล้วเขาลดราคากันสะบัดสะบั้นหันแหลกเนี่ยผมก็
ค่ะ
เห็นเขาศรีพันวาเนี่ยขึ้นมาโฆษณาใน Facebook ผมเหมือนกันว่าเอ้า
ราคาเหลือเท่าไหร่
ผมเอาว่าชีวิตนี้ขอสักคืนนะอะไรเงี้ยนะโอ้โหขนาดลด50ลด60%แล้วเนี่ยปรเมศยังต้องสไลด์ผ่านไปเลยอ่ะ
ราคาเหลือเท่าไหร่ <laughs> ไปนอนที่อื่นก็ได้
นะ อ่านข่าวครึ่งเดือนนึงนอนได้คืนหนึ่งมั้ง
โอ้โหเนาะ <laughs> นี่แหละแต่ว่ารายนี้คือรายที่หนักที่สุด
ครับ
ไปรีวิวแล้วคนนี้เป็นคนที่มีคนติดตามเยอะไง
คือไปว่าเขาเสียหาย
ทำให้เขาเสียหายแล้วเขาก็ไปแจ้งความไงคะกรณีนี้เนี่ยนะคะมีการเปิดเผยจากเพจ
ฮะ
Facebook ศูนย์ช่วยเหลือด้านกฎหมายผู้ถูกล่วงละเมิดบูลลี่ทางสังคมออนไลน์หรือว่าชื่อย่อก็คือสชอนะคะเขาก็ได้เล่าประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็เป็นบทเรียนสำคัญให้กับพวกบรรดาเกรียนคีย์บอร์ด
อืม
หรือคนที่ พิมพ์อะไรวิจารณ์อะไรแล้วไม่กลัวกฎหมายเนี่ยนะคะว่าระวังให้ดีถ้าเขาเอาจริงขึ้นมาเนี่ยจะต้องเจอแบบนี้เนี่ยนะคะรายนี้เนี่ยเป็นรายที่เข้าไปรีวิวศรีพันวาด้วยข้อความที่เป็นเท็จหมดเลยให้ร้ายกับโรงแรมศรีพันวาเมื่อปลายเดือนกันยายนปี 63 ที่ผ่านมาค่ะโดยทางสชอนั้นได้รับการติดต่อจากทางโรงแรมศรีพันวาเพื่อทำการประเมินและสืบค้นข้อมูลของคนเนี้ย นะคะแล้วก็ให้คำปรึกษาว่าจะดำเนินการทางกฎหมายยังไงเขาก็บอกว่าตอนแรกที่เขาดูเนี่ยนะคะมีคนเข้ามาให้ร้ายกับศรีพันวาประมาณ300กว่าคดีกว่าคนด้วยกันแต่ศรีพันวาบอกว่าไม่อะฉันขอคนนี้คนเดียวเพราะคนนี้เนี่ยหนักสุดเลยนะคะ
อืม ครับ
โดยมีการแจ้งความร้องทุกข์เพียงหนึ่งคนคือยูทูบเบอร์เจ้าของช่อง Boom Channel นะคะ
อืม
BOOMZ Channel ซึ่งกระทำความผิดในฐานะที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์มีผู้ติดตามหรือว่า follower มากกว่า 14,500 คน Subscribe นะคะ แล้วก็มีคนเคยชมผลงานของเขามากกว่า 7 ล้านวิว
โอ้ไม่น้อยเลยนะฮะ
คือไม่น้อยเลยล่ะนะคะ ก็คือถือว่าเป็นคนที่มีอิทธิพลคนหนึ่งเหมือนกันเนี่ยนะคะ โดยเขาก็มีการติดต่อแล้วก็ดำเนินคดีไป แต่ก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการพูดคุยยอมความกัน หลังจากนั้นเนี่ยนะคะนายบูมเนี่ยนะคะหรือว่าบูม Channel เนี่ยก็ได้ทำคลิปนี้ขึ้นมา เพื่อเป็นการเหมือนกับเป็นการออกมาบอกเล่าเรื่องราวประสบการณ์ตรงของตัวเอง เป็นอุทาหรณ์ให้กับเหล่าเกรียนคีย์บอร์ดคนอื่นด้วยนะคะ ดูคลิปช่วงหนึ่งของ บูม Channel ค่ะ
คลิปวิดีโอนี้เป็นประสบการณ์ตรง ของบูม ที่อยากจะมาแชร์เพื่อนๆได้รับฟัง เนื่องด้วยปลายปีที่แล้ว คุณปลาวาฬโพสต์ข้อความไม่เห็นด้วยกับการขึ้นเวทีประท้วงของฝ่ายม็อบ บนแพลตฟอร์ม YouTube โดยการไลฟ์สดต่อมาเกิดกระแสบูลลี่คุณปลาวาฬในโซเชียล ยังลามมาถึงแบรนด์ศรีพันวาเป็นโรงแรมในจังหวัดภูเก็ต ที่คุณปลาวาฬเป็นผู้บริหารอยู่ทั้งที่คุณปลาวาฬ แค่เพียงแสดงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นบูมเองก็ได้ทำการก๊อปปี้ข้อความใน Twitter ทั้งภาษาไทย อังกฤษ จีน ลงไปรีวิวใน Google Map โดยใช้ Account ของ YouTube มีส่วนทำให้ คะแนนรีวิวจาก 5 ดาวของโรงแรมศรีพันวา ลดเหลือ 1-2 ดาว ซึ่งตอนนั้นเองบูมทำไปด้วยความคึกคะนอง อินกระแส อินการเมือง ที่มีกระแสสังคมแบน ศรีพันวา ซึ่งการกระทำครั้งนั้นไม่คาดคิดว่าจะไปทำร้ายใคร เป็นแค่ความคึกคะนองสนุกสนานในช่วงเวลานั้น จนกระทั่งวันถัดไปเกิดฉุกคิดตระหนักว่าสิ่งที่ตัวเองทำมัน ไม่ดี เป็นการเฟกรีวิวลงไปโดยใช้ข้อมูลไม่จริงจาก โซเชียลจะทำการลบแก้ไข ซึ่งตอนนั้นข้อมูลทุกอย่างก็หายไปหมดแล้วผมคิดว่าเรื่องมันจะจบแล้ว เหตุการณ์มาถึงช่วง ธันวาท้ายปีนะครับ บูมได้รับทราบข้อมูล มาจากญาติว่าบูมโดนหมายเรียก ซึ่งตอนนั้นหมายเรียกที่โดนก็คือข้อหาหมิ่นประมาทและก็พรบคอมพิวเตอร์มาจากจังหวัดภูเก็ต ตอนนั้นบูมเองก็ไม่รู้ว่าใครที่เป็นคนแจ้งความ สอบถามไปสอบถามมาก็ได้เรื่องว่าเป็นสภ.วิชิต นาทีนั้นบูม ตกใจมาก เฮ้ย เราทำอะไรผิด ลงไป มันมีเหตุการณ์ช่วงกันยานี่แหละที่เรา ไปเฟกรีวิวใส่ โรงแรมศรีพันวา นึกถึงคำที่แม่เตือนขึ้นมา เฮ้ยคำพูดของแม่ มันเป็นจริงแล้ว กับการกระทำผิดลงไป ตอนนั้นคิดในใจว่าเจอเรื่องยุ่งเข้าแล้ว มาถึงวันที่ เข้าพบพนักงานสืบสวนที่สภ.วิชิตจังหวัดภูเก็ตที่ตำรวจให้คุยกับพี่ๆพนักงานจากโรงแรมศรีพันวาเพื่อเจรจาพูดคุยเกี่ยวกับข้อความที่บูมไปพิมพ์ซึ่งพี่ๆเขาก็บอกว่าการกระทำของบูมที่บูมโพสต์ fake review ลงไปใน Google Map ส่งผลให้ทางโรงแรมเสียหายและต้องการให้บูมได้บทเรียนว่าสิ่งที่บูมกระทำผิดเป็นตัวอย่างให้กับสังคมให้กับคนที่ยังทำแบบบูมตามกระแสการกระทำของบูมในครั้งนี้ถือว่าเป็นการทำลายการท่องเที่ยวของไทย เกิดผลกระทบวงกว้างทั้งเศรษฐกิจที่โดนพิษโควิดอยู่แล้ว กลับมาเจอการกระทำแบบบูมเหมือนเป็นการซ้ำเติมคนที่โดนพิษจากโควิดอยู่แล้วให้มัน หนักเข้าไปอีก มุมเมงฟังก็ เสียใจจริงๆไม่คิดว่ามันจะส่งผล กระทบมากมายขนาดนี้ ทางโรงแรมศรีพันวาเองต้องเสีย ทั้งรายได้และชื่อเสียงทนายต้องการให้บูมชดใช้จำนวนเงินหลายล้านบาท ซึ่งทางบูมและครอบครัวไม่สามารถนำเงินส่วนนี้มาชดใช้ได้ จึงขอชดใช้เป็นจำนวนเงิน 20,000 บาททางโรงแรมเองก็มองเห็นถึงหลักมนุษยธรรมที่บูมเองต้องดูแลแม่และครอบครัวจึงไม่ติดใจในจำนวนเงินส่วนนี้พี่ๆเขาขอให้ บูมไม่ไป ทำร้ายใครอีกไม่ว่ากับใครทั้งนั้นและใช้ความจริงในการนำเสนอ ข้อมูลจริง ไปศึกษามาให้จริงก่อนจะพิมพ์ก่อนจะโพสต์ก่อนจะแชร์เพราะผลกรรมที่บูมได้กระทำไว้มันส่งผลกระทบต่อบูมโดยตรงและครอบครัวซึ่งต่อไปบูมอาจจะไม่ได้โชคดี แบบนี้อาจจะต้องติดคุกเสียเงินเสียทองมากกว่านี้เสียเวลา เสียอนาคต อีกมากมายกับการกระทำที่ไม่ได้ไตร่ตรองบูมอยากจะบอกว่าถ้าเราทำถูกต้อง จะทำให้เราปลอดภัย สุดท้ายบูมต้องกราบ ขอโทษจะคิดก่อนจะพิมพ์ จะกลั่นกรองข้อความข้อมูลทุกอย่างบนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กให้ถี่ถ้วนและจะไม่ทำเหมือนเหตุการณ์นี้อีกแล้วขอขอบคุณโอกาสที่ให้กับบูม ได้ปรับปรุงตัวแก้ไขในสิ่งที่ผิดและ เมตตายอมความให้บูมบูมต้องขอโทษ และกราบขอบคุณในหน้าที่นี้